ทำไมวัดถึงเปิดให้ขอจัดสร้างอ่ะวัดก็มีเกจินี่หลวงปู่ท่านก็เก่งหลวงปู่ท่านก็มีชื่อเสียงอายุท่านก็มากทำไมวัดไม่ทำเองล่ะต้องบอกอย่างนี้แต่ละวัดอ่ะมีแนวคิดไม่เหมือนกันนะเราจะพูดถึงยกตัวอย่างเป็นบางวัดแล้วกันที่เขาเปิดให้มีคนเข้าไปขอจัดสร้างได้ทางวัดเนี่ยเขาไม่ได้มีทุนทรัพย์มากพอที่จะทำการสร้างวัตถุมงคลสักรุ่นออกมาและศักยภาพในการทำงานระหว่างวัด กับเอกชนซึ่งเป็นนายทุนเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างที่เรารู้อะวัดตามต่างจังหวัดเนี่ยชาวบ้านหรือกรรมการวัดในต่างจังหวัดอะเขาก็ไปสู้กับนายทุนที่อยู่ในกรุงเทพไม่ได้ซึ่งมีทั้งเงิน มีทั้ง connecting แล้วก็มีศักยภาพด้านการตลาดอะไรพวกนี้ นั่นแหละเลยเป็นเหตุผลที่ว่าถ้าวัดสร้างเองอะ แล้วมันต้องจ่ายลงทุนค่าผลิตอะสมมุติได้เงินกฐินมาสัก 200,000 อย่างเงี้ยถามว่าถ้าวัดผลิตมาเพื่อหวังที่จะขายวัตถุมงคลให้ได้ใช่ไหมแต่ถ้าขายไม่ได้อะ เงินมันก็จมมาดิถูก